สวัสดีครับเพื่อนๆ Cafe Lion HD ทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาของช่องที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับ แล้วในสิ่งที่เราโดนตัดสินมาในเรื่องของ การตัดเรื่องของรายได้นะครับที่เกิดขึ้นกับ YouTube นะฮะ ของช่องของเรานะครับ ก็มีการแจ้งบอกว่าเรา เหมือนผิด หมายถึงว่าสัญญากับ เกี่ยวกับ partner ของ YouTube นะครับซึ่งจากการนำเสนอนำเรื่องราวต่างๆนะครับเกี่ยวกับภัยงานภัยพิบัติธรรมชาติให้ท่าน ได้รับชมกันนะครับ ก็เขาก็ตัดในเรื่องของรายได้ของช่องออกไปนะฮะ มีสัญญาให้อยู่30 วันแล้วก็ในเรื่องของการทำช่องหรือคุณจะทำช่องใหม่อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราก็ ลองเข้าไปอ่านดูนะครับว่า เราผิด ในส่วนตรงไหนนะครับ แล้วในเรื่องของจริงๆนะครับวันนี้ก็จะมีข่าวมาเล่าในเรื่องของคุณลุงนะครับที่อยู่ ในจังหวัด นครราชสีมาหรือโคราชนะครับที่แกเดินเก็บขยะนะครับ เก็บขยะแล้วก็ไปเจอ ขวดพลาสติกที่มีแมสหรือหน้ากากอนามัยนะครับ แกก็ที่เขายัดใส่ภายในนะครับแล้วแกก็ไปหยิบ หน้ากากออกปรากฏว่าติดเชื้อโควิด -19 นะครับแล้วก็ กลับบ้านมาเพื่อที่จะ หาเงินซื้อข้าวสารธรรมดานะครับของการใช้ชีวิต นะครับแต่ในส่วนตรงนั้นก็เอาเชื้อตัวนั้นมาฝาก ลูกหลานที่บ้านนะครับนี่คือจุดหนึ่งที่เราอยากนำเสนอสะท้อนในความรู้สึกว่าในชีวิตของคนเรานะครับเงินทองบางทีเป็นแค่เศษสตางค์เขาก็ยังมีค่าสำหรับกับคนบางคนนะครับส่วนบางคนที่มอง แล้วว่ามันไร้ค่าจริงๆมันมีค่ากับ คนบางคนที่เขาเดินเก็บขยะกันอยู่นะครับคุ้ยขยะกัน นั้นในส่วนหนึ่งของ ช่องของเรานะครับที่เราทำจริงๆนะครับเราจะทำจริงบางทีเราได้เงินส่วนหนึ่งจาก YouTube มานะครับรายได้ที่จาก YouTube มาเราก็แบ่ง ไป ทำบุญเกี่ยวกับข้าวสารที่เราโครงการช่วยเหลือยามยากที่เราทำ กันขึ้นมาเรื่อยๆนะครับทำก่อนหน้าที่จะเป็นยูทูบเบอร์นะครับต้องเข้าใจนิดหนึ่งนะครับYouTube เมืองไทยนะครับเข้าใจนิดหนึ่งว่าสิ่งที่ผมทำมาก่อนหน้าที่ผมจะทำยูทูบเบอร์นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็เป็นสื่อนะครับในช่องหลักบางช่องนะครับแต่ในช่วงหลังผมก็ ซาซาลงเกี่ยวกับการทำสื่อก็มาดูเกี่ยวกับงานยูทูบเบอร์แล้วก็ ทำร้าน กาแฟนะครับเงินไม่ใช่ว่าผมจะได้เงินจาก YouTube แล้วก็มาทำบุญอย่างเดียวนะครับเราทำมาก่อนนะครับ เราทำมาก่อนหน้านี้ ในเรื่องของโครงการช่วยเหลือยามยากก็คือโครงการที่ส่งผ่านนะครับส่งผ่านเกี่ยวกับว่าผู้ที่เดือดร้อนนะครับเดือดร้อนเกี่ยวกับปัญหาในเรื่องของเงินในครอบครัวไม่พอนะครับก็มาตักข้าวสารไปทานได้เงินที่เหลือนิดหน่อยก็ซื้อ กับข้าวนะครับกินเองที่บ้านไปนะครับก็มาตัก กันไปทานกันนะครับในโครงการของเราก็จะเป็นรูปแบบนี้เราไม่ได้พูดถึงโครงการยากไร้นะครับเพราะ ส่วนตรงนั้นอย่างที่ผมพูดไปจำนะครับว่าโครงการยากไร้นี่มันจะเป็นโครงการที่ใหญ่มากนะครับเรียกคำว่ายากไร้นี่ใหญ่มากเพราะมันยากไร้กันเต็มไปหมดนะครับในบ้านเมืองเรา ในส่วนตรงนี้เราก็จะ ส่งผ่านแล้วก็ทำเป็นตัวอย่างให้แก่เพื่อนๆนะครับที่ ได้รับชมนะครับก็คือสามารถทำที่บ้านได้นะครับ ถ้าเราอยากทำบุญก็วางถังไว้แล้วก็เทข้าวสารเราก็ติดป้ายนะครับบริจาคข้าวสารนะครับ ก็ให้เขามาตัก ไปทานกันนะครับสำหรับผู้ที่มีเงินเหลือเฟือเหลือใช้นะครับหรือท่านที่ต้องการร่วมประสงค์ก็อาจจะไปคุยว่าเอานี่ฉันช่วยสักเท่าไหร่ก็ว่ากันไปอีกที่หนึ่งนี่คือกุศลนะครับ ที่เราจะร่วมกันทำบุญกันเกี่ยวกับด้านนี้นะครับ ฉะนั้น ในส่วน ตรงที่ว่าประเด็นจริงๆนะครับก็คือ เราไม่ได้ว่าจะเอาเงินจาก YouTube มาแล้วมาทำบุญทั้งหมดนะครับคุณเข้าใจอะไรให้ ดีนะครับบางเดือนเราก็ ไปทำห้องน้ำนะครับผมยกยอดทั้งหมดนะครับไปทำห้องน้ำให้พระทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ในส่วนหนึ่งก็ทำยอดเจดีย์นะครับถ้า ดูว่าเดือนนี้มันได้น้อยมากนะครับบางทีเราก็ อาจจะจริงๆหลักการของ YouTube จริงนะครับก็ต้องอยู่ประมาณ100เหรียญก็ประมาณ 3,000 บาทถึงจะมีการ โอนเข้าบัญชีให้เรานะครับ ฉะนั้นสิ่งที่เราทำทุกวันก็ไม่ได้ว่าจะได้เงินจาก YouTube เยอะมากมายมหาศาลแต่โดยเจตนาจริงๆของผู้นำเสนอนะครับเกี่ยวกับงานภัยพิบัติ ที่เกิดขึ้นนะครับ เราอยากให้ทุกคนได้รับรู้ให้ทัน สถานการณ์โลกนะครับทันสถานการณ์ภัยพิบัติว่าจะเตรียมตัวหรือจะจัดการกับชีวิตอย่างไรถ้าเราเจอเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับฉะนั้นให้เข้าใจตรงกันนะครับในส่วนตรงนี้ในส่วนของเรื่องรายได้ที่โดนตัดไปก็แล้วแต่เขานะครับเพราะถือว่าจะปิดโอกาสของคนที่จะพอที่จะ เราจะเอาเงินส่วนหนึ่งมาช่วย แต่เขาก็ปิดโอกาสในเรื่องของการทำบุญตรงนั้น ในส่วนของเราเราก็จะทำอย่างนี้ต่อไปนะครับ ถึงไม่มีรายได้จาก YouTube เราก็ยังทำนะครับ ให้เข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับ YouTube เมืองไทยนะครับ เพราะว่าสิ่งที่คุณทำมันเราคิดว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัว เพราะว่าหนึ่ง จากภาพข่าว ทางภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นจริง ๆนะครับ เป็นเรื่องจริง คุณจะปิดบังความจริงตรงนี้ไม่ได้นะครับ ส่วนของคุณบอกว่าเอาภาพหลาย มาซ้ำซ้อนเหมือนวิดีโอมันซ้ำซ้อนกันเยอะในหลายๆช่องที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้เกี่ยวกับงานภัยพิบัตินะครับ ผมก็จะบอกว่า ในรูปแบบของภัยพิบัติใครจะมีรูปถ่ายมากขนาดไหนนะครับ ฉะนั้นในจังหวะของรูปถ่ายตรงนั้นนะบางทีมันมีแค่ภาพเดียวในโลกใบนี้นะครับ ที่เราจะต้องมาบอกกล่าวกันนะครับ หรือท่านจะบอกว่าช่องใดช่องหนึ่งที่ควรที่จะได้สิทธิ์ตรงนี้ไปมันก็คงไม่ใช่นะครับ นี่คือการบอกกล่าวนะครับ เกี่ยวกับเรื่องภัยพิบัตินะครับ ซึ่งว่าถ้ามองว่าไม่เป็นประโยชน์ คุณก็ลองไปคิดดูนะครับ ว่ามันเป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนไหมสิ่งที่เรานำเสนอนะครับ มันเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาไหมคุณก็ไปคิดดูนะครับ ต้องวิเคราะห์ดูนะครับว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะมันสมควรไหม นะครับ ที่คุณจะกระทำ เรื่องแบบนี้กับเรานะครับ เดี๋ยว ผมจะพาท่านเข้าไปสู่ในภาพเหตุการณ์ดีกว่าว่าภาพเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเราทำอะไรลงไปบ้างใน ช่องของเรานะครับ ในเรื่องของการ ส่งย่อส่งต่อนะครับ ความอดอยากนะครับ ที่ยามยากจริงนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน นี่นะครับ โครงการช่วยเหลือยามยากของเราก็จะเป็นหมวดหมู่ออกมาประมาณนี้ที่เรานำเสนอออกมาทางช่องนะครับ ว่าการอนุโมทนาร่วมกันทำบุญเทข้าวสารโครงการช่วยเหลือยามยากนะครับ ที่เราทำขึ้นนะครับ เราไม่ได้ว่าจะมาขอบริจาคจากใครนะครับ สิ่งที่เราทำขึ้นมาเนี่ยมันด้วยเจตนาด้วยการอยากแบ่งปันต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับ ไม่ว่าเรื่องของงานบุญงานอะไรต่างๆ เราก็จะไปร่วมในทุกงานบุญที่เรา ทราบมานะครับ แต่ก็คงจะไม่มากนะครับ นี่อย่างเช่นเนี่ยนะฮะคุณลุงแกเดินเก็บ ขยะนะครับ อยู่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้เราก็บอกกล่าวแกบอกว่าถ้าไม่มีข้าวสารก็ตักไปทานนะครับ ซึ่งจริงๆลุงแกมีที่เนื้อที่แค่2 ไร่ในการปลูกข้าวนะครับ ก็ยังดีนะครับ เราก็ยังจะช่วยส่งผ่านไป นะครับ ถึงว่าจะไม่มีเงินจาก YouTube เราก็ยังทำ โครงการดีๆ แบบนี้ต่อไปแล้วก็เชิญชวนเพื่อนสมาชิกนะครับ ทำแบบนี้หน้าบ้านของท่านเองนะครับ ไม่ต้องเขียนว่าโครงการช่วยเหลือยามยากหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่เพียงแต่ว่าท่านวางสิ่งของไว้หน้าบ้าน แล้วก็ให้เขามาหยิบไปกินไปใช้กันนะครับ เดี๋ยวเราเข้าชมกันไปเรื่อยในช่วงนี้นะครับว่า ตอนนี้ช่องเราประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของงาน YouTube อยู่ นะครับเรื่องการนำเสนอที่เหมือนว่าซ้ำซ้อนเขาพูดบอกมาลักษณะนั้นโดยที่เราอาจจะไม่พูดมากนะครับจริงๆในเรื่องของภัยพิบัติต่างๆเราก็นำเรื่องพล็อตด้านหน้าข้อมูลด้านหน้าให้ท่านได้อ่าน เสร็จแล้วก็ท่านเข้าไปดูว่าพื้นที่บริเวณไหนยังไงนะครับเพราะจริง ภัยพิบัติมันก็จะบ่งบอกว่านี่คือหินถล่มนี่คือน้ำท่วมนี่คือแผ่นดินไหว นี่คือภูเขาไฟปะทุมันจะบอกในรายละเอียดของคลิปแต่ละคลิปนะครับซึ่งจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนสมาชิกที่ได้ชมนะครับสำหรับการเตรียมตัวเตรียมใจไม่ว่าจะงานอะไรก็แล้วแต่ท่านก็ลองคิดดูนะครับเกี่ยวกับน้ำท่วมท่านต้องมีอะไรบ้างนะครับอย่างน้อยก็ต้องมีเชือกเพื่อที่จะช่วยคนที่ถูกน้ำพัดพานะครับแม้แต่ตัวท่านเองนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็เราก็ ท่านคิดว่ามันเป็นประโยชน์ไหมสำหรับงานภัยพิบัติที่เรานำเสนอถ้าคิดว่าซ้ำซ้อนหรือจะเอาเป็นว่าเอาเป็นช่องใดช่องหนึ่งในโลกใบนี้มันคงจะเป็นไปไม่ได้เพราะช่องนั้นก็ต้องเอาคลิปจากที่อื่นมาใช้เหมือนกันนะครับ ส่วนในเรื่องของงานลิขสิทธิ์ของแต่ละ วิดีโอคลิปวิดีโอส่วนบริษัทไหนจะซื้อลิขสิทธิ์เก็บไว้ นะครับแล้วก็มาขายกันต่อนั่นเราก็ถ้าติดเรื่องลิขสิทธิ์เราก็พร้อมที่จะลบออกนะครับเราก็ไม่พร้อมที่จะนำเสนอถ้าเป็นของเขานะครับเพราะหนึ่งค่าการลงทุนในการซื้อภาพคลิปต่างๆเพื่อที่จะ เอามาเป็นของตัวเองนั้นจริงๆนะครับมันก็ไม่ควรนะครับเพราะว่าคุณไม่ได้ไปถ่ายเองบางส่วนบางจังหวะในภาพภัยพิบัติคุณอย่าลืมว่าภัยพิบัติทางธรรมชาติเรากำหนดไม่ได้นะครับว่ามันจะเกิดขึ้นตอนไหนนะครับฉะนั้นภาพที่เกิดขึ้นมันจะมีบุคคลที่อยู่บริเวณนั้นที่เขาถ่ายทอดออกมาให้ได้รับชมงั้นภาพคลิปแต่ละคลิปมันจะอาจจะไม่สมบูรณ์อาจจะเป็นแนวตั้ง นะครับถ้าเป็นคนส่วนใหญ่ก็จะตั้งโทรศัพท์นะครับจริงๆภาพภัยพิบัติเวลาเราใช้โทรศัพท์ สมาร์ทโฟนก็ดีนะครับเวลาเราถ่ายต้องถ่ายแนวนอนนะครับมันจะได้มองเห็นภาพมุมกว้างนะครับในการที่จะ เห็นเนื้อหาทั้งหมดที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์นั้นๆ นี่เราก็ออกมานำเสนอให้แก่ เพื่อนสมาชิกทั้งหลายไม่ว่าจะประเทศไทย ทั่วโลกนะครับให้ได้รับชมท่านจะรู้ได้ยังไงว่า ในอีกหลายๆช่องเขาจะมีงานภัยพิบัติ บางช่องก็ไม่กล้าที่จะเอาคลิปมาให้ชมเพราะมันติดในเรื่องของลิขสิทธิ์นะครับ นี่นะครับคือนโยบายสร้างรายได้ต่างๆที่เราโดน มานะครับก็คือปิดในเรื่องของรายได้ผมก็เข้าไป ดูว่ามันเป็นยังไงบ้าง ก็ว่าด้วยเรื่องช่องของคุณไม่มีสิทธิ์สร้างรายได้อีกต่อไปนะครับ ก็ดูให้เหมือนว่าสมัครเข้าร่วมอีกครั้งนะครับ ซึ่งไม่การสมัครเข้าร่วมแต่ละครั้งต้องเข้าใจว่า 1 ต้องมีคนติดตามนะครับ 1,000 คนนะครับ แล้วก็ มีชั่วโมงในการดูถึง 4,000 ชั่วโมงที่ เราจะปล่อยฟรีๆให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ ฉะนั้น การสร้างช่อง YouTube แต่ละครั้งมันไม่ใช่เรื่องง่าย แล้วในสิ่งที่ เพื่อนสมาชิกได้ติดตามกันมานะครับ ผมเชื่อได้ว่าท่านเป็นคนติดตามเองไม่ใช่ นะครับ YouTube นะครับเป็นคน ชี้นิ้วจิ้มลงไปในการติดตามนั้นๆนะครับ ฉะนั้นมันเป็นการที่ท่านตัดสินใจเองที่จะมาเลือก ช่องในการรับชมเกี่ยวกับงานด้านนี้นะครับ หรืองานแต่ละด้านของแต่ละคอนเทนต์ที่เขาสร้างออกไปให้เราได้ชมกันนะครับ ในแต่ละช่องนะครับ แต่ละคอนเทนต์นะครับ นั้นจะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับของงานที่เราบอกว่าเราโดนบล็อก เนื้อหาที่จะ ส่งไป ให้กับเพื่อนสมาชิกที่กดติดตามนะครับ แล้วก็มีการกดกระดิ่ง นะครับคำว่ากระดิ่งจริงๆก็ต้องเป็นการรายงานนะครับว่าช่องนี้นะครับ เวลาอัปโหลดคลิปเสร็จก็จะโชว์ที่หน้าจอของท่านว่าช่องได้มีเนื้อหาใหม่นะฮะให้ท่านได้ชมกัน จริงๆต้องเป็นแบบนั้น แต่ในช่องของ Cafe Lion จริงๆในช่วงหลังนี้จะไม่มีแทบจะไม่มีการนำเสนอในรูปแบบนั้น ซึ่งผมก็ถามเพื่อนสมาชิกหลายคนแล้วว่า ทำไมมันเป็นแบบนั้น คือเขาไม่เห็นเลย เว้นแต่เขาจะ กดคำอยากดูช่องเรากดคำว่า Cafe Lion ซึ่งจริงๆถ้าเป็นคนแก่ก็คงหมดไปเลยนะครับ ก็คงไม่ดูไม่มีการนำเสนอให้นะครับ จริงๆคำว่ากระดิ่ง ถ้าอย่างนั้นกระดิ่งจะมีไว้ทำอะไรนะครับ กด Subscribe ก็จริงนะครับ กดติดตามก็จริง แต่ถ้ากดกระดิ่งนะครับ จริงๆจะมีการนำเสนอพี่ไปที่หน้าจอมอนิเตอร์ของท่านว่ามีงานอัพออกใหม่ของทางช่องแล้ว แต่ ช่องของเราหายไปเลยนะครับ แสดงว่ามีการบล็อก การนำเสนอตรงนี้ เกิดขึ้นนะครับ ฉะนั้นคำว่ากระดิ่ง จะมีไว้ทำไมนะครับ ตั้งคำถามจุดตรงนี้นี่คือรายได้นะครับ จริงในเดือนนี้ยังไม่พอได้รายได้เลย วันละ100ยังไม่ได้เลยนะครับ สิ่งที่เราทำลงไป นะครับ ก็อยากที่จะเอามานำเสนอนำมาบอกกล่าวนะครับ ผมก็ถือว่าเป็นกุศล ที่ผมได้เอาออกมานำเสนอแก่ท่านนะครับ ไม่ว่าในพื้นที่ต่างๆทั่วโลกนะครับ ตรงนี้เราถึงว่าตั้งจุดข้อสังเกตว่าเราทำผิดอะไรเกี่ยวกับกฎชุมชนของท่าน นะครับเพราะจริงๆภาพอย่างที่อธิบายจริงๆภาพภัยพิบัตินะครับมันไม่ได้มีเยอะนะครับในโลกใบนี้บางทีอ่ะ มันมีแค่ภาพเดียวนะครับที่เกิดขึ้นเราก็เอาออกมานำเสนอมากระจายให้รู้ว่าตอนนี้มันมีภัยพิบัติที่ประเทศอะไร ใครทำอะไรยังไงในภัยพิบัติมันเกิดขึ้นลักษณะไหนให้ท่านได้ชมกัน นะครับซึ่งถ้ามองว่าเป็นจุดการเอามาลอกเลียนอะไรลักษณะนั้นเราก็สุดแท้แต่ท่านเพราะว่าจริงๆงานภัยพิบัติมันเกิดขึ้นได้บางที มีแค่ภาพเดียวนะครับบางทีก็อาจจะมีหลายมุมกล้องแต่น้อยนะครับที่จะมีหลายมุมกล้องนำเสนอ ก็อยากจะออกมาชี้แจงว่าในเรื่องของการทำดีนะครับการบริจาคช่วยเหลือข้าวสารยามยากนะครับการโครงการช่วยเหลือยามยากเราก็ยังดำเนินต่อไปนะครับในส่วนของเงินส่วนตัวนะครับส่วนธุรกิจส่วนตัวผมก็มีอยู่แล้วนะครับในเรื่องของแฟรนไชส์ของ Cafe Lion นะครับผมเป็นเจ้าของแฟรนไชส์นะครับฉะนั้นผมก็นั่งขายอยู่หน้าร้านเสร็จผมก็นั่งเก็บคลิป มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับส่วนว่าจะให้ผมไปแต่งเติมในส่วนของความคิดส่วนตัวซะส่วนใหญ่นั้นคงเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าทุกคนก็ได้มองเห็นภาพภัยพิบัติที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ ร่วมกันนะครับ สร้างความเข้าใจอันเดียวกันนะครับว่าตอนนี้น้ำท่วมเป็นแบบนี้ ซึ่งเราจะไปชี้นำคงเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะจริงๆมันก็เป็นไปแบบนั้น ส่วนเขาจะปิด รายได้ก็ปิดไปนะครับในเรื่องของหน้าที่ตรงนี้ผมก็ยังจะนำเสนอให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมกันจนกว่าช่องจะถูกแบนหรือถูกปิดไปนะครับเราอีกส่วนหนึ่งก็ถ้าอยากติดตามอีกชุดหนึ่งนะครับที่เกาะไว้นะครับก็คือในทาง Facebook Page นะครับ Cafe Lion นะครับพิมพ์คำว่า Cafe Lion เหมือนชื่อช่องนะครับ เข้าไปก็ท่านก็จะเจอนะครับเป็นรูปพระยืนอยู่นะครับก็เข้าไปติดตามอยู่ตรงนั้นถ้าอยากที่จะ รับชมกันต่อไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเราอาจจะมีชุดช่องทางที่เราจะนำเสนอท่านไปอีกนะครับ ก็ขอบคุณครับสำหรับการรับชมครับ